เดี๋ยวเราจะทำเลยนะคะ ฝนทำท่าจะตกนะคะ ก็เลยมาทำในบ้านปลูกผักเอา จะได้ไม่ต้องย้ายไปย้ายมาหลายครั้งเนาะ มะนาว2ดอก วันนี้เห็ดไม่ค่อยสวยนะคะ เนื่องจากว่า เส้นทางที่ปั่นจักรยานไปวันนี้ถนนมันขรุขระมากเลย มันเป็นทางเดินนะคะ ขรุขระมากเลย ขนาดจูงจักรยานเนี่ยยังสั่นสะเทือนจนเห็ดแตกเนี่ยค่ะ แล้วก็ตะกร้าตก1ครั้ง เห็ดก็แตกกระจายเลย เห็ดเหลืองลงในนี้นะคะ วันนี้เห็ดดินนำค่ะวันนี้ เห็ดดินชนะเลิศ น่าสงสารเห็ดเหลืองมากเลย ตอนตะกร้าตกอะ เหลืองนี่กระจุยกระจาย เหลืองสวยๆกระจุยกระจายแตกไปหลายดอก รู้ละทำไมเห็ดถึงดูเลอะ เห็ดหนามนี่เอง เห็ดหนาม หนามมันหลุดจังหวะที่เห็ดตก แล้วก็แรงสั่นสะเทือนด้วยของจักรยานอะ หนามหลุด หนามหลุดมาเปื้อนเห็ดอย่างอื่น อันนี้เห็ดแครอท ก็โอเคนะคะ ยังใช้ได้อยู่เห็ดแครอท อันนี้เหลือง เหลืองลงถุงกระดาษ ดำ ผึ้งขาลาย ใช้ได้นะคะ อันนี้เห็ดปลวก อันนี้ผึ้งหวาน เห็ดดิน เอ้ย เออ ใช่ เห็ดดิน เห็ดปลวก เห็ดปลวกนำค่ะวันนี้ ไม่ใช่เห็ดปลวกดิ เห็ดดิน ผึ้งหวานอ่อนสุดๆ ต่อไปนี้คงต้องเอาถุงไปสำหรับใส่เห็ดหนามต่างหากละ โอ้ ลมแรงมากเลย วันนี้ลมแรงมากเลย อันนี้เห็ดแครอท เหลือง อันนี้ขาเห็ดอะไรไม่รู้จำไม่ได้ สงสัยจะเป็นเห็ดหนาม ว้าย เหลืองมาทางนี้ เห็ดหนามเอาไว้ก่อน เห็ดหนามไว้ท้ายสุด เพราะว่าต้องขูดหนาม อ๋อ โอเค นี่นะคะ หนามส้ม ดอกสุดท้าย ทีนี้ก็เห็ดมะนาว2ดอก เสร็จแล้วก็เข้าบ้านไปต้มเห็ดนะคะ ผ่าครึ่งละลอกเลย แบบนี้เลย นี่นะคะ เดี๋ยวขออนุญาต อ๋อ รสชาติเปรี้ยวๆนะคะ มีรสชาติเปรี้ยวๆ เหมือนมะนาวนะคะ ชิมตอนดิบเนี่ย แต่ว่าสุกไม่รู้สึกนะคะ เนี่ย เอาลิ้นแตะ เปรี้ยวเหมือนมะนาวค่ะ ตอนดิบนะคะ แต่ว่าตอนสุกเนี่ยไม่เท่าไหร่ เห็ดมะนาว น่ารักมากเลย เกือบลืม ห้ามวางกับเห็ดอื่น เดี๋ยวเห็ดอื่นสีจะตก นี่ค่ะ ล้นเลย โอ้ย ล้นเลยค่ะ ล้นเลย วันนี้เป็นวันที่เห็ดล้นกะละมัง แล้วก็เห็ดเหลืองได้มาหน่อยนึงนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือใบพริกนะคะ ใหญ่มาก เด็ดใบพริกมาห่อเห็ดมะนาวนะคะ เพื่อที่ว่าสีมันจะได้ไม่ตก ไปโดนเห็ดอื่น เราจะรีบล้าง เขาจะได้ไม่อมน้ำเนาะ มันจะได้ไม่อมน้ำเยอะเกิน นี่ เดือดปุดๆเลย เห็ดมะนาวนะคะ ใส่ลงไปเลย